ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องไมโครซิ่งครับวันนี้มาดู DC 70G Plus อุ้มนะครับ ตู้แอร์นะครับวันนี้มาเกี่ยวนาครับ มาเกี่ยวข้าวอยู่นาลมพุกอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับวิ่งดีครับคันนี้เร็ว จัด จวดเลยครับ10 กว่าไร่ครับวันนี้ เฉพาะของผมนะครับ ไปเกี่ยววันนี้แกน่าจะได้หลายไร่ครับ เพราะว่าผมมาลงไป4 โมงแล้ว 74ครับพลาด ตัวใหม่ครับตู้แอร์ ออกได้4 เดือน โอ้กล้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ครับ อ๋อชัดหรือยังครับ ผิวครับนี่ วิ่งพริ้ว ครับ คันนี้ครับขน อ้าว อันนี้ครับขนครับมีเสียเป็กมาครับ อ๋อเพลงจบเพลงตัวนี้นะครับ นี่ครับมาแล้วครับ ตัวนี้ครับ